ครับวันนี้ช่างเซ้งพาชม วิธีซ่อมบำรุงนะครับรถยุค 90 หรือรถยุค 2000 นะครับคันนี้เป็น Dragon นะครับ Dragon 3000 4 Wheel นะครับ 4WD นะครับเครื่องยนต์ 4JH ปั๊มไฟฟ้า นะครับจริงๆแล้วปั๊มไฟฟ้าก็สามารถปรับแต่งได้นะครับถ้าปั๊มไฟฟ้าระบบไฟยังไม่รวนหรือมี check engine โชว์นะครับก็สามารถแวะมาเสียบใต้คอพวงมาลัยนะครับใช้เครื่องสแกนนะครับดูว่าเซ็นเซอร์ตัวไหนเสื่อมหรือรวนนะครับแต่ถ้าหากว่าหนูกัดสายไฟเละๆไล่ไม่จนนะครับเราก็ยกทิ้งไปเลยนะครับ ยกชุดปั๊มไฟฟ้าทิ้งยกชุดสายไฟทิ้งนะครับและก็แปลงเป็นปั๊มสายนะครับรุ่นนี้ยังมีทางเลือกนะครับพอแปลงปั๊มสายปุ๊บก็สายไฟเลี้ยงปั๊มเส้นเดียวดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับเครื่องยนต์ 3,008 วาล์ว Direct Injection นะครับฝาทองนะครับเป็นเซตกันเลยทีเดียวอุ้ยแม่คันนี้ทะเบียนสวยซะด้วยนะครับ 2-3 ตัว นะครับก็อันนี้รถจากบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับอยู่ตลาดหนองมนนะครับน่าจะขายเครื่องไฟฟ้าอยู่นะครับก็ท่านใดอยู่แถวแถวตลาดหนองมนนะครับก็แวะไปอุดหนุนกันได้นะครับเสร็จปุ๊บก็ จัดชุดไล่ข้างซ่อมบำรุงนะครับตอนมาไม่ใช่สภาพนี้นะครับแต่ไม่ได้ทำคลิปนะครับก็มีการถ่ายรูปนะครับขั้นตอนการรื้อซ่อมบำรุงนะครับ ส่งลูกค้า นะครับเรียบร้อยนะครับตอนนี้เราก็ซ่อมบำรุง service ไล่ข้างซ่อมบำรุงระบบน้ำถ่ายน้ำมันเครื่อง VIP เปิดอ่างล้างแข้งเช็คฝักบัวเปิดฝาวาล์วเช็ควาล์วแก้ท่อหายใจล้างท่อไอดีปิดระบบเวียนไอเสีย EGR ใส่หม้อน้ำเติมน้ำยา service ฝาหน้าเปลี่ยนมู่เล่ ถอดมู่เล่หน้าเปลี่ยนซีล เปลี่ยนยางฝาหน้า เปลี่ยนปั๊มน้ำโอ้ยอีกมากมายนะครับแล้วก็ renovate ห้องเครื่องนะครับที่พูดนี่ไม่มีใครเขียนสคริปต์นะครับเพราะว่าทำอยู่ทุกวันนะครับแล้วก็คันนี้เป็นปั๊มไฟฟ้านะครับมันกล่องมันจะอยู่ข้างเครื่องนะครับตรงไดสตาร์ทนะครับมันจะเจอน้ำร้อนชื้นค่อนข้างสูงนะครับเราก็ไล่สายไฟย้ายมาใกล้ๆไอ้ตรงนี้นะครับไอ้ตรงปั๊มแยกนะครับมันจะมีที่ติดตั้งนะครับอันนี้ฝาทองยังไม่ได้ครอบนะครับอันนี้เปิดให้ดูความใหม่ก่อนนะครับนี่นะครับเราก็ย้ายกล่องมาตรงนี้นะครับ รุ่นปั๊มไฟฟ้าเนี่ยช่างก็จะแนะนำนะครับถ้าเรามีงบนะครับเราซื้อหากล่องไฟอ่ะกล่องใบนี้นะครับกล่องข้างเครื่องเนี่ยติดรถไว้นะครับเพราะว่าเวลาวิ่งวิ่งไปน็อกดับเนี่ยนะครับเราก็สามารถชักแจ็คง่ายๆนะครับชักแจ็คออกมาเสียบกล่องใบใหม่นะครับกล่องใบนี้ไม่ต้องลงกาวนะครับแต่ถ้าเป็นกล่องวัดรอบหรือคุมแอร์ที่อยู่ด้านบนนะครับต้องลงกาวต้องหากาวยึดให้มันแต่อันเนี้ยเวลากล่องสามารถลอยได้เลยนะครับถ้าเราไม่มีเครื่องมือนะครับส่วนแจ็คก็อยู่ด้านนี้นี่นะครับสามารถกดปุ๊บมานี่นะครับเป็นแจ็คแบบนี้นะครับ รุ่นปั๊มไฟฟ้าเขาก็จะมีข้อดีนะครับน้ำมันจ่ายละเอียดนะครับควันไม่ดำนะครับแต่ที่เห็นควันดำๆเพราะว่าบางทีพวกเขม่าที่มันอุดอยู่ใน EGR ตันอยู่ในระบบท่อ ID ตันระบบไอเสียตันนะครับมันก็ อาจจะนี่นะกดดังป๊อก ก็อาจจะคือทำให้ควันดำเพราะเวลาเรากระแทกคันเร่งปุ๊บอ่ะควันมันก็จะอัดออกไปนะครับคันนี้ช่างก็ตัดพวกระบบเวียนไอทรงไอเสียอะไรที่มันเขม่ามันเยอะนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เครื่องยนต์จะดูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปเผาไหม้นะครับแล้วก็หัวชงหัวฉีดเทสใหม่ปรับปอนนะครับให้ออดเรียบร้อยนะครับแต่ถ้า คันไหนมาฉีดเป็นน้ำนะครับก็ต้องของงบประมาณนะครับเปลี่ยนพวกนมหนูไส้ในหัวฉีดอะไรพวกนี้นะครับปรับตั้งปอนนะครับ โอเคก็อันนี้ เรียบร้อยแล้วครับชุดไล่ข้างซ่อมบำรุงอ้อมีเทอร์โบด้วยนะครับคันนี้ถอดออกมาเทอร์โบเบียดนะครับอุ้ยโอ้เทอร์โบนี่ใส่ ลูกใหม่ นะครับเป็นของแท้ถอดนะครับสภาพสวยกริบ นะครับแหมประกอบเข้าไปนี่ยังกับ เทอร์โบใหม่ป้ายแดงเลยนะครับแต่ว่าองค์ประกอบรอบๆก็เปลี่ยนหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นแป๊บน้ำ เลี้ยงเทอร์โบท่อยงท่อยางอะไรพวกนี้นะครับเปลี่ยนใหม่หมดนะครับเขาไอทรงเขาไอเสียนะครับไล่เปลี่ยนใหม่หมดนะครับแผ่นบงแผ่นบังใช้ชุดเดิมอยู่ครบนะครับที่เห็นสีสีนั่นคือแผ่นปิด EGR นะครับก็คือปิดระบบเวียนไอเสีย นะครับไม่ให้ไอเสียเข้าไปเผาไหม้นะครับรถเป็นโฟวินแคปนะครับ แคปก็ค่อนข้างดีนะครับจ่ายภาษีก็ประมาณ900 พันหนึ่งนะครับ ถ้าเป็น4ประตูนี่ล่อไป 3,000 ฝ่านะครับตอนนี้นะครับโอเค นี่นะครับอะไรเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นหม้อนงหม้อน้ำอะไรเต็มไปหมดนะครับนี่นะครับชุดประกงประเก็นแตกกันหมดเรียบร้อยนะครับท่อยางช่างก็ยุ่งนะครับไม่มีเวลาได้ผ่านะครับก็แต่อย่านำกลับไปใช้นะครับเพราะว่าท่อยางนี่บีบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนะครับขี้ดินเต็มระบบนะครับโอเคเดี๋ยวช่างขอตัดคลิปหนึ่งคลิปนะครับ ติดตามกันต่อกันนิดนึงนะครับแหมคันนี้ทะเบียนสวยมากนะครับ2 3 ตัว นะครับเขาเรียกอะไรนะตอง2เหรอนะครับก็ ป้ายฟ้า นะครับก็ เขียวเขียวสีเขียวนะครับแหมช่างนี่ตาบอดสีอีกแล้วนะครับตัวรถเป็นโฟวินนะครับนี่อะไรเก่านะครับก็เต็มกันหลังกระบะกันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น พวกน้ำยงน้ำยาหม้อน้ำนะครับแล้วก็นี้หม้อน้ำเดิมหม้อน้ำเดิมเป็นทองแดงหนักมากนะครับไปขายน่าจะได้หลายตังค์อยู่นะครับขายทองแดงนะครับร้านของเก่านะครับแต่อย่านำกลับไปใช้นะครับเพราะว่าสนิมมันเต็มระบบ นะครับแล้วก็ตัวนี้ลังมันหม้อน้ำเนี่ยจะมีลังเกรด A B C นะครับถ้าช่างจำไม่ผิดนะครับตัวนี้ลังหยาบมากนะครับอาจจะเป็นเกรดสุดท้ายมันจะระบายความร้อนไม่ดีนะครับยังไงก็ใช้เป็นมีเนียมดีกว่านะครับอันนี้ก็พวกท่อยางงวงชงงวงช้างนะครับก็เตรียมผุเตรียมระเบิดกันแล้วนะครับ ก็โอเคก็สมควรแก่อายุการใช้งาน นะครับเรา ใช้มาประมาณ25 ปีบวกลบแล้ว นะครับทำท่าจะ25 ปีบวกนะครับก็มาเก็บสวิตสักรอบหนึ่งนะครับแม็กตรงรุ่นลายเล็บเหยี่ยวนี่นะครับ เขาเรียกแม็กลายเล็บเหยี่ยวนะครับขอบ16นะครับแหมใส่รัดอยู่กับยางขอบขาวนะครับก็สวยงามดีนะครับ โอเคก็เดี๋ยวช่างจะล้างอัดฉีดนะครับเตรียมส่งนะครับ วันนี้ก็แพ็คคู่ นะครับ ก็ยังมีจอดคาอยู่อีกนะครับแพ็คคู่ก็ เป็นดากอน 3,000 นะครับ พร้อมส่งกับTFR นะครับ 2,500 นะครับ 2,500 นะครับโอเคช่างเรากำลังมุดเช็คลงเช็ครั่วอยู่นะครับปวดหัวนะครับปั๊มมานะครับวิ่งวิ่งอยู่นะครับเฮดขาดซะงั้นเจอหลายคันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใคร มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องปั๊มเฮดขาดท่อนนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกช่างทีนะครับเพราะว่าช่างก็ไม่ได้เป็นช่างปั๊มเรียนมาตั้งแต่กำเนิดนะครับเพราะฉะนั้น สาเหตุเนี่ยก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับแต่ว่าช่างสามารถไล่ประกอบติดเครื่องอะไรพวกนี้นะครับเช็ค standard ได้นะครับพร้อมจะปรับแต่งอะไรพวกนี้ก็สามารถปรับแต่งได้นะครับหัวฉีด up เบอร์ได้นะครับแต่ว่าถ้าเบอร์สูงมากๆนะครับควันก็จะดำจนเกินไป นะครับโอเคก็เดี๋ยวจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็อธิบายให้เก็บความรู้ให้จุดแนะนำซ่อมบำรุงนะครับแต่ว่า พอเวลารื้อกันจริงๆแล้วนะครับอยู่ที่รายละเอียดนะครับการใส่ใจรายละเอียดนะครับอันนี้ใช้น้ำยา renovate ล้างห้องเครื่องกันนี่เดือนหนึ่งนี่เป็น10แกลลอนเลยนะครับน้ำยานะครับบินทรงบินซินโซลงโซล่านะครับก็ซื้อกันเข้าไปนะครับเพื่อความ เรียบร้อยและก็สวยงามนะครับทีนี้เราก็เป็นห้องเครื่องเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับนี่นะครับสวยงามมากนะครับโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม นะครับขอบคุณครับ